มาเป็นผู้เราอยากอยู่มาเป็นผู้เราใจลงก็เมารักเขายิ่งใหญ่ พอเพียงหนึ่งห้องหัวใจ พอเพียงหนึ่งห้องหัวใจสามห้องใหญ่ๆเมียที่เขาก่อน ท่านที่สนใจน้องใจน้องไม่เป็นเมียอะไรขั้นตกลงว่าได้มีอยู่สงนางใจน้องวางอยู่วางมาโดนใจน้องวางอยู่วางมาโดนบัดมาลงพอคนจังเป็นจนใจหายพอวันไอ้ไปถามเมียให้แน่พอวันไอ้ไปถามเมียให้แน่ไปถามแม่บักหอยให้นางไม่สน ขอจองหนึ่งห้องหัวใจขอจองหนึ่งห้องหัวใจขอเป็นอะไรอะไรไม่คนดีถ้าเมียอีหลีบ่คอยติดตามสามห้องให้เมียใหญ่ไปสามห้องให้เมียใหญ่ไปถ้าหากเจ็บใจก็ขออภัยเป็นชู้ทางใจได้ไหมคนดี สู้ไผผัวไผได้เมียสู้ไผผัวไผได้เมียไปถามเมียอีหลีของอายแน่น้องขอแค่เป็นเมียอะไรสิพ่ออะไรบ่สนจนเยี่ยมเปิ้นเปิ้นบัวเปิ้นบางไม้แก้มเปิ้นเปิ้นบัวเปิ้นบางไม้ผัวผู้ใดมาโกรู้ขอทาผัวผู้ใดมาโกรู้ขอทาเมียบ่ป่าขอเป็นอะไร ข้างเครื่องพังยามใด อย่าลืมน้อง อย่าลืมจ้างมารับผู้พาไปเสียบไปงั้นเด้อพอเด้อเกียรตินิยมอันดับหนึ่งหัน มาอ้วนอุ้มสูงเดินตุ้มลูกง่ายเนาะเจ้ากระไร ขอบคุณหลายๆค่ะ เป็นกำลังแรงใจเนาะค่ะเนาะเอาฟังหมอลำผู้ชายต่อ
วันนี้อาจารย์เฮาอ้วยไปหาล่ำเดินขอนแก่นเปลี่ยนจังหวะจากโคน ให้คุณพ่อคุณแม่ในมวลได้ซื้อได้หลายรูปแบบเนาะครับเนาะ ขอแสดงความยินดีอีกครั้งนะครับเด้อกับคุณพ่อคุณแม่ผู้เพิ่นมีลูกสาวลูกชายจบบัณฑิตเป็นคนใหม่แล้วนะครับผมนี่แหละเพิ่นว่าขั้นบ่ออกจากบ้านบ่เห็นด้านแดนไกลขั้นบ่ไปทำเฮียนก็บ่มีความหูขั้นมีความหูแล้วเต็มพุ่งเพียงปากสอนเจ้าของบ่ได้ไผสิย่องว่าดีว่าสาดเพิ่นว่าเนาะครับเนาะ ชะ มาเด้อพี่น้องผู้อยู่รอบนอก เขามาเศร้าหงเศร้าเงาสักวันก็ได้ ขอเชิญมาเที่ยวนครขอนแก่นขอเชิญมาเที่ยวนครขอนแก่นลำเรือทั่วแดนเมืองหมอแคนแดนหมอลำแหล่งท่องเที่ยวสวยงามอันเลิศล้ำมีเสียงแคนเสียงลำเป็นเอกลักษณ์ประจำเมืองตกเย็นยามแสงแดดอ่อนๆเย็นตาหน้าสะ ผ่อนคลายหายขุ่นเคืองแหล่งสวยงามที่เราลือชื่อเสียงในเขตเทศบาลเมืองต้องเที่ยวเมืองแก่นนคร อละซอนเดคนไหลมาท่องเที่ยว อละซอนเดคนไหลมาท่องเที่ยวเที่ยวมาแตกตุ่มตุ่มสมยองสัวเซลดังไก่ทั่วโลกแล้วโลกแล้วสงกรานต์มวนสนุกสนานไก่เป็นตำนานคืนมนุษย์อยู่ถนนข้าวเหนียวดี ขอนแก่นมีสิ่งดีๆหลายด้านขอนแก่นมีสิ่งดีๆหลายด้านเช่นปรากฏการณ์นครหมอลำหมอแคนสีเหลืองดอกคูณขจรไกลทั่วแคว้นทั้งเทศไทยทั่วแดนเผยแพร่เอกลักษณ์ไทยด้านศาสตร์ศิลปกรรมก็อีกส่วนส่วนครบกระบวนสถานศึกษานอกและใน ขอนแก่นเป็นเมืองสุขสดใสเป็นที่ภาคภูมิใจกันต่อจิ๊กซอว์ความเจริญ เชิญมาเยี่ยมเมืองนครขอนแก่นเชิญมาเยี่ยมเมืองนครขอนแก่นเสียงแค้นดอกคูและเพียบพองห้องตอมสิ่งดีเมืองสมาร์ทซิตี้ ซิตี้บวกขอนแก่นโมเดียวเฝ้ามาส่งกันเร็วเร็วสีสวงใจเองท่านเห็นแล้ว พระธาตุขามแก่นเสียงแคนดอกคูณศูนย์รวมผ้าไหม ร่วมใจผูกเสี่ยวเที่ยวขอนแก่นนครใหญ่ไดโนเสาร์สิรินธรนี่สุเทพเหรียญทองแรกมวยโอลิมปิกครับพี่น้องท่านใดบ่ท่านในเมื่อบ้านเมื่อซองอยากไปชมเมืองขอนแก่นมีสถานที่ท่องเที่ยวมากมองหลายบอนไปแวะชมไปแวะเที่ยวได้เด้อพี่น้องเด้อ เอาบริษัท ลำเดือนขอนแก่นนี่ละอาจารย์เฮารายงานตัวกับพ่อกับแม่กับพี่กับน้องอีกจักรอบสักก่อนครับ มือ10 นิ้วของผมประนมไว้ แฟนหญิงชายทั่วแคว้นแดนสยามบ่าวบ่หวนชวนพิชิตชัยก็ฝากนามกราบบนแฟนติดตามส่งแรงใจ มิตรทั่วไทยใกล้ๆที่เชียร์อยู่ รายงานตัวให้รู้อยู่ที่ไหน โนนหินแห่น่าชื่อบ้านอยู่ไม่ไกล หนองบัวไงคือตำบลเชิญเยี่ยมยามสารคามถิ่นฐานเมืองกำเนิดเชิญไปเถิดบอกแฟนอย่าสงสัยขึ้นอำเภอโกสุมเชิญแฟนไป ด้วยหัวใจรับใช้แฟนตลอดงาน ส่วนครูทานอาจารย์ผู้สอนสร้างคุณครูทานอาจารย์ผู้สอนสร้างอาจารย์สมหวังดังมุ่งได้ลำลองดังใจ ศิษย์ยกไม่ก้าวกับม่อมจอมสี คือแม่ครูราตรีผู้ส่งเสริมลำลองตามพ้องเขาผู้บาพายางผู้นำทางซองให้เป็นเทียนไตสองแสงสิบบ่แกงดูถูกศักดิ์ศรีบารมีครูบาสิยกทุนเหนือกาว ยึดมันเอาการแสดงแต่เก่าก่อนยึดมันเอาการแสดงแต่เก่าก่อนเรียกว่าหมอลำกลอนประยุกต์มาถึงทุกวัน แม่ครูราตรีผู้ที่พาสร้างสรรค์คอยสอนสั่งอาทุกวันปฏิบัติตามเหตุรองพี่น้องศรัทธาทั่วลาหากว่าท่านเมตตากระพุกคงโด่งดังหมอลำจะเด่นนี้ก็เพราะคนฟังเด้อพี่ชิดชัยนี้ก็คอยแอบฟังว่าแฟนผู้ฟังจะอุดหนุนจนเจือ หมอลำคนจนตัวกำมีเพียงเสียงลำที่ขับกล่อมแฟนแฟนส่วนผู้ใจนี่ก็จนสุดแสนคนไม่มีแฟนเพราะไม่หล่อไม่รวย แฟนคอยช่วยโอ้ยคอยช่วยขันมีงานให้ติดต่อกับพ่อทุนละต่อสู่ผู้มุนปาหนามไก่บ่ยานมาตั้งแต่แฟนหาคันศรัทธาสุดใจพิชิตชัยให้น้ำปืนเชิญไปรวมฉลองงานซอยบุญเล็กๆน้อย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 หมอชวนลาบตีเพียงน้องพี่นั่งซอยค่อยหนูเนื้อพิชิตชัยบ่ลืมคู่บุญ ให้ดู ดังเดือนแน่เด้อทานเด้อ บ้านเกิดเมืองนอนหมอลำชวนพิชิตชัยอยู่บ้านโนนหินแห่ ตำบลหนองบัวอำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามฝากพ่อฝากแม่ฝากพี่ฝากน้องทุกท่านทุกคนนะครับเด้อเพื่อมีการมีงานหากินหอดคือถึงเอาไปเงาหาของโลกครับ